สวัสดีครับ เจอกัน ล่าสุด อันนี้ต้องรีบมาบอกกล่าวกันเลย เพราะว่าหลายคนก็เริ่มที่จะเข้ามาในกล่องข้อความถามหากันจ้าละวันเกี่ยวกับเรื่องของผลงานล่าสุดของเฉลิมชาตินะครับ ก็คือเรื่องของสาธุกาลอาหารเจ คงเห็นกันหน้าเฟซแล้วนะครับ เพราะว่าเล่มนี้เป็นผลงานที่ อยากจะบอกกล่าว อยากจะให้แฟนคลับทั้งหลายได้มีจับจองเป็นเจ้าของ มีหลายคนก็ถามว่าทำไมถึงชื่อว่าสาธุกาลอาหารเจ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วจะให้ชื่อเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เกี่ยวอาหารล้วนๆเลยเช่นอะไรนะโบราณการอาหารเจ <laughs> มันก็ขำไป ทีนี้มันได้มาได้ชื่อตรงที่ เวลาผมโพสต์อะไรไปก็ตามแต่ จะมีแฟนคลับมากดคำว่าสาธุครับอาจารย์ สาธุค่ะอาจารย์ สาธุการจ้า ไอเราก็ กดเรื่อยๆ มันเลยปิ้งไอเดียขึ้นมาว่า ใช้ชื่อหนังสือว่าสาธุกาลอาหารเจดีกว่า มันจะได้เกี่ยวข้องกับการตัวนี้คือการละ การละไม่ใช่รอเรือนะครับ การรอลิงการละ สาธุการละเวลาที่เหมาะสมในการที่จะสาธุการเกี่ยวกับอาหารเจ เล่มนี้เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมก็จะแบ่งเป็น3หมวด หมวดเรื่องเล่า หมวด สาธุพันวิว ก็คือเท่าที่โพสต์มาเนี่ย มาเข้ามาดูกันเป็นพันๆวิวเนี่ย อาจจะกดไลค์กันสัก 400-500 700-800 แต่การเข้ามาวิวเนี่ยเป็นพันจริงๆ ก็จะมีหมวดของสาธุการพันวิว แล้วที่ฮือฮามากตอนนี้หน้าเฟซกำลังจับจองกันมาในกล่องข้อความก็คือเรื่องของสูตรอาหาร เคล็ดลับสูตรอาหารเจโบราณอย่างกำเนิดเต้าหู้วิธีทำเต้าหู้ นิ่มเต้าหู้แข็ง ใส่ส่วนผสมอะไรยังไงมันก็มีเรื่องเล่าแล้วมีเรื่องราวแล้วก็มีสูตรอยู่ในเล่มนี้ด้วยเอาไปทำขายได้แน่นอน สูตรทำกะปิเจ สูตรแปรรูป กากถั่วเหลืองนะเอาไปทำ ขนมได้เบเกอรี่ได้เอาไปทำ ทอดมันเจซึ่งเป็นสูตรที่คนอื่นทำแล้วแข็งมาก แต่สูตรที่ผมนำเสนอเนี่ยมันจะนุ่มนะครับคุณผู้ชมฉะนั้นเรื่องของใครที่ทำน้ำเต้าหู้แล้วทิ้งกากเต้าหู้มันน่าเสียดายซื้อเล่มนี้ไปรับรองได้เลย สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกากถั่วเหลืองได้อย่างเหลือเชื่อจริงๆไม่อยากให้ใช้คำว่ากากถั่วเหลืองนะ มันฟังดูมันเหมือนกับมันเป็นไม่ค่อยจะมีคุณค่าเท่าไหร่ ก็คือมันเป็นถั่วเหลืองนี่แหละนะครับแต่ว่าเกิดจากการบีบน้ำเต้าหู้เท่านั้นเองเราใช้คำว่าทำจากถั่วเหลืองเนี่ยมันจะดูเพราะกว่าเยอะแต่ในเมื่อองค์รวมทั้งประเทศเรียกว่ากากถั่วเหลืองแล้วก็โอเคกากถั่วเหลืองก็กากถั่วเหลืองแล้วก็ไม่ว่ากันนะอ่ะนี่ก็จะมีเรื่องของ กากถั่วเหลืองเนี่ยไปแปรรูปได้ยังไงอยู่ในหมวดนี้ครับคุณผู้ชมเคล็ดลับฉบับเจ เล่มนี้ก็จะมี152หน้าเหมือนเดิม ขนาด Pocket Book เหมือนกับธรรมกาลอาหารเจซึ่งเป็นที่ฮือฮานะครับธรรมกาลอาหารเจนี่เล่มหนึ่งนี่เราได้ best seller ตรงนี้ทางสำนักพิมพ์ตกใจมากว่ายอดพิมพ์ยอดสั่งยอดออเดอร์6วัน 2,000 เล่ม 6 วันนะครับ 2,000 เล่มเนี่ยเราเป็นที่ กล่าวขวัญกัน น่าอัศจรรย์ใจเหลือเกินซึ่งแค่หน้า Facebook อย่างเดียว แต่พอมาถึงสาธุกาลอาหารเจปุ๊บนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ ค่อนข้างจะน่าอัศจรรย์มากกว่าธรรมกาลอาหารเจ เพราะเมื่อคืนจนถึงวันนี้เราเปิดออเดอร์เปิดจอง pre-order ตอนนี้พันกว่าเล่มแล้วนะครับ <laughs> พันกว่าเล่มแล้ว ผมทำไม่ทัน จึงเป็นเหตุผลที่ต้องให้คุณไพบูลย์เข้ามาช่วย เพราะผมมาถามมาตอบมาส่งที่อยู่มาคลิกแต่ละคนมา มันไม่ทันจริงคุณผู้ชมแล้วผมต้องเขียนหนังสือเขียนเนื้อหาต้องช่วยจัดหน้าต้องทำรูปเล่มไหนจะตอบคำถามต่างประเทศบอกโอ้ไม่ไหวมึนมากนอนก็ดึกคุณไพบูลย์มาช่วยเลย ฉะนั้นถ้าเกิดแฟนคลับสนใจเล่มนี้ราคา145 บาทซึ่งทางโรงพิมพ์บอกผมขายถูกมาก หนังสือที่หนาขนาดนี้คุณผู้ชม ปกอย่างนี้อาบ UV ยิงสปอตมันวาวแล้วถ้าเสร็จออกมาแล้วคุณผู้ชมจะต้องทึ่งก็คือ หน้าพระโพธิสัตว์ตรงนี้เนี่ยนะครับเราสั่งทำเป็นแบบดันนูนขึ้นมา แล้วยิงสปอตเข้าไปตรงนี้เหมือน3มิติเหมือนกับท่านกำลังหน้าลอยมาเป็น3มิติ ต้นทุนสูงไหมสูงครับแต่ว่าทำเพื่อมวลชน เล่มนี้จริงๆต้องตกอยู่ที่270 บาท แต่ สำหรับแฟนคลับเฉลิมชาติหน้า Facebook ผมขาย145 บาท ถูกเป็นขี้ให้ฟรียังโกรธมันถูกมากคุณผู้ชมฉะนั้นตรงนี้ ออเดอร์เข้ามานะครับแอดคุณไพบูลย์เข้าไปที่กล่องข้อความ เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนหมายเลขบัญชีเสร็จแล้วปุ๊บเป็นอันจบรอรับหนังสืออย่างเดียวนะครับฉะนั้นเล่มนี้อ่านก็ได้ความรู้ มีวิชาชีพติดตัวแค่กากถั่วเหลืองสร้างเงินล้านได้อย่างไรรีบเอาไปอ่านเลยนะครับแล้วเจอกันในเทปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ